ความรู้สั้นๆวันนี้ คุณผู้ชมเคยทราบหรือไม่ครับว่าสัญลักษณ์ที่เห็นนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ของ streetwear หรือสัญลักษณ์ของวงการแฟชั่นแต่อย่างใด เพราะสัญลักษณ์ที่เห็นนี้คือสัญลักษณ์ของหน่วย Waffen เอส เอส หน่วย Waffen เอส เอส ถือกำเนิดขึ้นมาจากพรรคนาซี เป็นกองกำลังติดอาวุธ ซึ่งเป็นหน่วยที่ใกล้ชิดฮิตเลอร์มากที่สุด Waffen เอส เอส มีชื่อเสียงในเรื่องของความโหดเหี้ยมอำมหิต และมีส่วนเกี่ยวข้องกับความโหดร้ายทารุณมากมายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อย่างเช่นการสังหารคู่อริทางการเมืองฝ่ายตรงข้าม หรือการสังหารบุคคลที่เป็นแกนนำต้องสงสัยที่น่าจะเป็นภัยต่อพรรคนาซี ไปจนถึงการดูแลค่ายกักกันและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในยุโรปที่ต้องเสียชีวิตไปประมาณ หก ล้านคนในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ และอีกอย่างครับ ตอนนี้ช่องของผมมีจำหน่าย Poster ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจของผม โดยพิมพ์มาว่าสนใจ โดยยอดการสั่งซื้อขั้นต่ำ ห้า แบบขึ้นไป ยิ่งซื้อเยอะผมยิ่งให้ราคาพิเศษนะครับ ซึ่งผมจะใส่ลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ